สวัสดีครับ ผมอาจารย์พัฒน์จาก Right CG วันนี้จะพาไปดูกันว่าการปั้นโมเดล 3D แบบ Hardsurface เมื่อเราไปปั้นใน iPad แอป Nomad แล้วก็ไปปั้นใน zbrush โปรแกรมในคอมพิวเตอร์มีความเหมือนและแตกต่างกันยังไงบ้าง ทั้ง Nomad และ zbrush นะครับสามารถจะปั้นโมเดลแบบ Hardsurface ได้ วิธีการนั้นก็แตกต่างกัน แต่ทั้ง 2 โปรแกรมนี้สามารถจะปั้นโมเดล Hardsurface ได้ครับ ใน Nomad จะปั้นโมเดล Hardsurface ได้ช้ากว่าใน zbrush สักหน่อยครับ เพราะว่า zbrush นั้นมีเครื่องมือต่างๆ ที่ช่วยกันในการสร้างโมเดล Hardsurface เยอะกว่า จัดการโมเดลได้ดีกว่า และก็เป็นระเบียบเรียบร้อยมากกว่า ใน Nomad นั้นเราจะใช้วิธีการตัดต่อโมเดลเชื่อม แล้วก็ใช้ selection mask ได้ในบางจุดเท่านั้นครับ มีข้อจำกัดอยู่เยอะพอสมควรสำหรับ Nomad แล้วก็เป็นที่แน่นอนเลยนะครับว่า zbrush นั้นสามารถจะทำงาน Hardsurface ได้ละเอียดมากกว่า ไปจนถึงระดับจุดระดับเส้นแล้วก็ face เลย มันสามารถเข้าไปปรับแต่งตามที่เราต้องการได้ แต่ Nomad นั้นเราปั้นเป็น shape เหลี่ยมๆได้ ปั้นเป็นรูปทรงที่เราต้องการได้ แต่ไม่สามารถเข้าไปยุ่งหรือจัดการไปจนถึงระดับจุดระดับเส้น หรือจะ retopology ให้สวยงามเนี่ยมันยังไม่สามารถทำได้ใน Nomad ครับสำหรับการต่อยอดโมเดล 3D ที่ได้จาก Nomad และ zbrush นั้นครับแน่นอนว่า zbrush เนี่ยมันเอาไปต่อยอดได้เยอะกว่า ไม่ว่าจะเป็นการทำงานแอนิเมชันการทำงานปริ้นทำงานต้นแบบ มีการโพสท่าต่างๆ ได้ Action Figure ทำตัวเดียวแล้วโพสหลายท่าแล้วผลิตออกมาทีเดียว ส่วนใน Nomad นั้นครับมันยังมีข้อจำกัดอยู่บ้าง แต่ก็เหมาะกับการปั้นงานที่เป็น concept design เริ่มต้น เราสามารถจะสร้าง shape สร้างฟอร์มได้ง่ายจาก iPad ของเราทำได้ทุกที่ทุกเวลาเหมาะกับการไปออกนอกสถานที่เป็นอย่างยิ่งเลยสำหรับคำถามสุดท้ายนะครับว่าเราจะใช้แอป Nomad หรือโปรแกรม zbrush ดี ผมก็แนะนำว่าต้องใช้ทั้ง 2 ตัวเลย การใช้งานโปรแกรม zbrush นั้นเหมาะกับการทำงานนั่งโต๊ะทำงานที่มีความละเอียดทำงานที่จริงจังทำงานที่ซับซ้อนมากๆ face ของโมเดลเนี่ยได้เป็นร้อยล้านเลยครับ ส่วนถ้าเป็น Nomad มันทำงานละเอียดได้ไม่เท่า zbrush หรอก แต่ว่ามันสะดวกแล้วก็พกพาไปได้ทุกที่ แล้วมันก็ง่ายสำหรับคนที่จะเริ่มต้นด้วยครับสำหรับใครที่อยากจะปั้นโมเดล 3D แบบ Hardsurface นะครับ Right CG มีคอร์ส zbrush Hardsurface อยู่ จะทำงาน Hardsurface ทำงานของแข็งจัดการเส้นเต็มๆเลย ส่วนถ้าเป็นใน Nomad นั้นจะเป็นคอร์ส iPad Sculpting ครับ จะอยู่ในบทเรียนที่ชื่อว่า Racing Card ทำงานปั้นแบบ Hardsurface ใน iPad ของเรา ผมอาจารย์พัฒน์จาก Right CG ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ